สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอตู้ลำโพงแบนด์พาส10 นิ้ว 2,000 วัตต์รุ่น MP-10112B นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะแถมฟรีสายลำโพงทองแดง 2 เมตรฟรี 1 เส้นค่ะ คุณสมบัติครบครันต่อจบในไม่กี่นาทีนะคะ ตู้แบนด์พาสที่มีการออกแบบช่วยควบคุมการสั่นสะเทือนได้ดีค่ะ ตัวตู้นะคะผลิตจากไม้ปาติเกิลและไม้ MDF นะคะ โครงด้านนอกนะคะจะเป็นไม้ปาติเกิลหุ้มด้วยกำมะหยี่ค่ะ ส่วนโครงด้านในนะคะจะเป็นไม้ MDF ค่ะจำนวนวัตต์เต็ม 1,000 วัตต์กำลังขับ 800-2,000 วัตต์ ค่าโอห์ม 2-8 โอห์ม ความเร็ว 90 เดซิเบลนะคะ ขนาดช่องลมนะคะจะกว้างอยู่ 30 มิลลิเมตรค่ะ ยาว 135 มิลลิเมตรนะคะ ขนาดสินค้านะคะจะกว้างอยู่ 435 มิลลิเมตร สูง 435 มิลลิเมตร และลึก 300 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบให้ฟังกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ ส่งเสียงได้ไกลสายรถชัวร์ห้ามพลาดเลยนะคะ มีความดังสูงความถี่แคบสามารถใช้ได้ทั้งภายในบ้านและในรถยนต์เลยนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ